เว้น อี พี สามอีกแล้ว
วันนี้
วันนี้เราก็จะไปเช่าบ้านต่อไป เช่าบ้าน เช่าบ้าน พี่ บ้านเราอาจจะจนหน่อยนะ
ก็เอง
พี่ไม่ต้องมาเช่าบ้าน ซื้อแค่บ้านหลังเดียวก็พอ
เออ พี่เข้ามา
พี่ไม่ต้อง หนูกำลังเช่าอยู่ พี่หลบไป เดี๋ยวพี่ก็โดนทับงอแงอีก
อะ
หาบ้าน บ้านอันไหนดี โอ้ย อยู่นิ่งๆ
เออ เรากำลังสร้างบ้าน ไปเราเข้าบ้านกัน
จิ้งจิ้งจิ้งเสร็จแล้ว ไป พี่เข้าบ้านไปก่อน เดี๋ยวจะเอามอเตอร์ไซค์ไป
ตัดต่อ
ไปจอด
ตัดต่อแล้วก็แบบไปที่อื่นไหม ถึงก็ได้ เฮ้ยวันนี้เนี่ยเราจะเปิดเดี๋ยว เราต้องเล่นตามใช่ไหมแต่เดี๋ยว หาทางไม่เจอ
หาทางเลย
หาทางออก น้องน้องช่วยกดตัวพี่หน่อย
ทำไม อ๋อ เพื่อนร่วมห้องเหรอ
เออ ตรงนั้นอะตรงนั้น
รูเมท
เออ โอเคพี่
เปิดทีวี
ดูอะไรดี
ดูอะไรดีอะ
ดูเฮเว่น
พ่อแม่เราตายแล้ว
อืมดูพ่อแม่เราตายแล้ว
ไปเราไปไปดูพ่อแม่ว่าเรา ไป เดี๋ยวแป๊บ พ่อแม่โดนถูกไฟไหม้กำลังปิ้งย่าง ไก่ย่างไก่ย่าง
อะไรนะ ไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผา ไปเราไปหาศพแม่พ่อกันไป
แล้วอยู่ตรงไหน
เอ้ย ไปใส่ชุดสีดำก่อนดี เราต้องกตัญญูเข้าใจปะ
เดี๋ยวแต่งตัวตรงนี้ไม่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้โป๊ะ
เปิดเปิดให้เลย เปิดให้เลย
เข้าใจไหม
เปิดให้เลย
ใครใครอาบน้ำก่อน
อันพี่ก็ได้
เอาไม่งั้นหนูแต่งตัวด้านแต่งตัวตรง ประตูแล้วกัน
แช่จากุซซี่
แต่งตัวตรงนี้
ห้องน้ำ
ไม่ใช่
อะไรวะโอเคแต่เดี๋ยวน้องหายไปไหน
พี่ เสร็จยัง
อะไร กำลังเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวหนูแต่งตัวด้านนอกก็ได้
มองไม่เห็น ชุดสีดำ ชุดสีดำชุดสวยนี่ ไป น้องพี่เสร็จแล้ว แต่พี่หาทางไม่เจอ นี่ไง น้องพี่เข้าเข้าซูมหน้าจอ
อะไรเหรอพี่
พี่ต้องซูมหน้าจอ
อะไรหน้าจอซูม
ซูมหน้าจอ
ก็แล้วแต่
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เจออะไรไม่รู้ อยู่นี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะพี่ไป
นายสามีฉันติดโควิด เจ๊ฟ้าเร็ว ไปไหนอ่ะ กี่รอบแล้วเนี่ย อาบน้ำ อ๋อยังไม่เสร็จใช่ไหมโอเค เสร็จแล้วเรียกด้วยนะ
ไป
ไปไปกันน้องไป
หนูหนูหยิบดอกไม้มาให้
อะไรพี่
ได้
โอเค ไป
พี่หนูจะขับดิ ออกไปพี่
ก็ได้
นี่มันรถหนู หนูเช่ามาตั้งแสนบาท
ใช่ พี่จะ
พี่หลบไป
พี่ไม่ได้นั่งพี่จะนั่งด้านหลัง
โอเค
เอาพี่นั่ง ไป
ร้องไห้ไปดูขับรถไป
สีอะไรวะ สีสีม่วงดีกว่า อ่ะนี่เราส่ง
ใช่
ให้ดอกไม้เร็ว ทิ้งเร็ว
โอ้ย
เอ้ย
แม่ แม่
น้องน้องพี่พี่ตกหลุม
แม่
อะไรวะ
พ่อ หนูไม่เลยแบบหาย พี่หาย พี่ขึ้นมา
ขึ้นไปไม่ได้
เออ พี่ตายไปเถอะ
มันลึก กลับขึ้นมาได้ละ เดี๋ยวพี่ให้แม่เอง
หนูใส่ชุดนี้
อ้าวพี่วัด
ขอเลิกเวอร์
ติดติดบั๊กเออติดบั๊กอ่ะ
เอา ขึ้นมาไม่ได้อีก เอา
พี่ตาย ช้าตรงไหน ช้าตรงไหน
อันนี้อันนี้
อ่ะช้าตรงไหน
อันนี้เอามาชาร์จก่อน
นี่